ใส่ปุ๋ยยังไงไม่ให้ทุเรียนน็อคหนาว ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ หากท่านใดที่ติดตามผมอยู่นะครับ ในแปลงผมนะครับ ผมจะพยายามทำให้ต้นทุเรียนของผมเนี่ยใบใหญ่เข้าไว้นะครับ ช่วงนี้นะครับก็เริ่มต้นสู่ช่วงฤดูหนาวแล้วนะเมื่อเช้านี่อุณหภูมิลง 22 องศาแล้วนะครับ แล้วก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็อาทิตย์หน้านะครับ จากที่ดูในแอปนะอาทิตย์หน้าเนี่ยเริ่ม 19-20 องศาแล้วนะครับ ก็หากเราทำใบใหญ่ไว้นะครับ มันก็จะลดอาการน็อคหนาวลงได้ดีนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะเราก็ควรทำตั้งแต่ช่วงปลายฤดูฝนแล้วนะ พยายามเน้นให้มันใบใหญ่นะครับ ส่วนวิธีการทำให้ใบใหญ่นะครับ ผมก็แนะนำไปเป็นประจำแล้วนะครับ ผมได้จัดทำเป็นตารางการใส่ปุ๋ยไว้แล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งท่านก็เห็นผลงานไปแล้วนะครับ ทุเรียนในแปลงผมนะครับ โดยส่วนมากก็จะใบใหญ่นะ อย่างที่อธิบายไปนะครับ ผมพยายามทำให้มันใบใหญ่เข้าไว้นะครับ เพื่อลดอาการน็อคหนาวนั่นเองนะครับ และผมก็ยังใช้ปุ๋ยทางใบด้วยนะ ช่วยขยายขนาดใบนะครับ เพิ่มความยาวข้อปล้อง แล้วก็เร่งการสะสมอาหารได้ดีนะครับ มันก็จะลดอาการน็อคหนาวลงได้นะครับ อันนี้คือตั้งแต่ช่วงปลายฝนนะครับ พยายามทำให้มันใบใหญ่นะครับ แล้วช่วงนี้นะครับ เราจะใส่ปุ๋ยยังไงนะครับ เพื่อลดอาการน็อคหนาวนะครับ ไม่ให้ทุเรียนของเราเนี่ยเกิดอาการน็อคหนาวนะ อย่างแรกเลยนะครับ เน้นย้ำเลยนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ ในช่วงต้นฤดูหนาวนะครับ ควรที่จะลดปริมาณลงนะ เนื่องจากว่านะครับช่วงหน้าหนาวนะครับ อุณหภูมิในช่วงกลางวันกับช่วงกลางคืนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ คือมันกลางคืนมันหนาวนะครับ กลางวันมันร้อนนะครับ ระบบรากเนี่ยมันจะดูดกินอาหารได้น้อยลงนะ ท่านก็ต้องลดปริมาณปุ๋ยลงนะครับ เพราะนะครับถ้าท่านใส่ปุ๋ยเท่าเดิมนะครับ อยู่ตลอดเวลานะครับ ความเข้มข้นของปุ๋ยในดินเนี่ยมันจะเยอะขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะตกค้างเยอะนะครับ มันส่งผลนะครับทำให้รากทุเรียนของเราเนี่ยเสียหายจาก เค็มปุ๋ยได้นะ แล้วใบของเราก็จะไหม้นะครับ ถ้าใบของเราไหม้นะครับ ช่วงต้นฤดูหนาวนะครับ รับรองได้เลยนะครับ ว่าหนาวจัดนะ เจออาการน็อคหนาวแน่นอนนะครับ ใบเหลืองใบร่วงเยอะแน่นอนนะครับ ถ้าต้นทุเรียนของท่านเนี่ยเจออาการเค็มปุ๋ยนะ ถ้าท่านติดตามผมอยู่เนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นประจำนะสำหรับปุ๋ย 633 นะครับ หรือปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ให้ท่านใส่ใต้ทรงพุ่มห่างโคน1คืบนะครับ ใส่น้อยๆนะครับ ลดปริมาณลงนะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ถ้าเป็นช่วงปลายฤดูฝนผมจะใส่อยู่ที่ประมาณ 4-5 กำมือเลยนะสำหรับปุ๋ยอินทรีย์เคมี 633 ขี้ค้างคาวนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงต้นฤดูหนาวนะครับ ผมก็จะลดปริมาณลงนะครับ เหลือ 3 กำมือนิดๆนะครับ 3-4 กำมือแค่นั้นนะ อย่างที่กล่าวไปนะครับ เดี๋ยวความเข้มข้นของปุ๋ยเนี่ยมันจะเยอะเกิน มันจะทำให้ใบไหม้เค็มปุ๋ยได้นะครับ อันนี้คือปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะ ถัดมานะครับจะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ซึ่งวันนี้นะผมก็จะใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ตามช่วงเลยนะครับ ตามตารางที่ผมแนะนำไว้นะครับ ใบเพสลาดนะครับ ผมก็จะใส่สูตรเสมอนะ วันนี้ผมก็จะใส่สูตรเสมอนะครับ ก็แนะนำไปแล้วนะครับ ก่อนที่ท่านจะเลือกสูตรปุ๋ยนะครับ ให้ท่านสำรวจแปลงของท่านก่อนนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับในแปลงผมโดยส่วนมากก็จะเป็นใบเพสลาดนะครับ ก็เป็นช่วงที่ผมจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ หรือนะครับสำหรับท่านที่เจออาการกิ่งเล็กอยู่นะครับ ให้ท่านใช้ปุ๋ย 15 5 20 ก็ได้นะ หรืออาจจะผสมกันเลยก็ได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยวันนี้ผมผสมมานะ เป็นสูตรเสมอ 15 15 15 นะครับ ผสมกับตัว 15 5 20 นะครับ เพราะว่าไอตัว 15 5 20 ในพื้นที่ผมเนี่ยราคาสูงกว่านะครับ แล้วก็หายากด้วยนะ ก็เลยต้องประหยัดนิดนึง ผมก็เลยใช้ผสมนะครับ อัตราส่วนเท่ากันนะครับ1 ต่อ 1 เลยนะ ในการ ใส่ให้กับต้นทุเรียนนะครับ เพื่อขยายขนาดกิ่งขยายขนาดลำต้นนะ ท่านใดที่เจออาการใบใหญ่กิ่งเล็กอยู่ก็แนะนำเลยนะครับ ใช้งานได้ดีนะ ผมทดลองมาแล้วนะครับ 2 เดือนเห็นผลนะ รู้สึกว่าลำต้นกับกิ่งเนี่ยขยายใหญ่ได้ดีนะครับ และนะครับที่สำคัญเลยนะครับสำหรับปุ๋ยเคมีนะครับ ท่านไม่ควรใส่ใต้ทรงพุ่มนะครับ ยิ่งเป็นช่วงนี้นะครับ ต้นฤดูหนาวนะครับ ท่านควรใส่ให้มันห่างปลายทรงพุ่มออกไปนะครับ และก็ลดปริมาณลงเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ปกตินะครับช่วงปลายฝนนะครับ ผมจะใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4 กำมือนะ ปลายทรงพุ่มออกด้านนอกนี้นะครับ 4-5 กำมือนะ แต่นะครับถ้าเป็นช่วงต้นฤดูหนาวนะครับ ผมจะลดปริมาณลงเลยนะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับรัศมีก็อยู่ที่ประมาณ 2 เมตรกว่าๆนะครับ ผมก็จะใส่อยู่ที่แค่ 3 กำมือเท่านั้นนะครับ ลดปริมาณลงนะครับ แล้วก็ใส่ให้ห่างยิ่งขึ้นนะ บางยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้นะครับมันก็จะช่วยนะครับลดอาการเค็มปุ๋ยของต้นทุเรียนของเราได้นะครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะ ถ้าท่านใส่ปุ๋ยช่วงนี้เยอะจนเกินไปแล้วต้นทุเรียนของท่านมีอาการเค็มปุ๋ยเนี่ยรับรองได้เลยนะครับ มันจะเจออาการน็อคหนาวแน่นอนนะครับ และปีนี้นะครับกรมอุตุเขาประกาศมาแล้วนะครับ มันจะหนาวนานกว่าปีที่ผ่านมานะ ซึ่งเนี่ยช่วงนี้นะครับปลายเดือน 10เนี่ยอุณหภูมิเริ่ม 19-20 องศาแล้วนะในพื้นที่ผมนะ มันอาจจะไม่หนาวเท่ากับปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย 11-12 องศานะครับ แต่ปีนี้นะครับหนาวเร็วนะหนาวเร็วมากนะ ปีที่แล้วเนี่ยช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ หลังเกี่ยวข้าวเนี่ย เพิ่งจะเริ่มหนาวนะ คือประมาณกลางเดือน 11 ไปแล้วเนี่ยเพิ่งจะหนาวนะครับ ปีนี้เนี่ยหนาวตั้งแต่ปลายเดือน 10 เลยนะ ก็น่าเป็นห่วงนะครับสำหรับท่านที่ปลูกทุเรียนอยู่ในโซนอากาศหนาวจัดนะ มันก็จะเจออาการน็อคหนาวได้นะครับ ยิ่งถ้าท่านทำใบเล็กนะครับ ใบน้อย แล้วใบของท่านมีอาการขาดธาตุอาหารเนี่ยเจออาการน็อคหนาวแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยให้ชมนะครับ นี่นะครับเป็นปุ๋ยสูตร 15 เสมอนะครับ ผสมกับ 15 5 20 นะครับ อัตราส่วน 1 ต่อ 1 เลยนะ ที่ผมใช้นะครับ ใส่วันนี้นะครับ ก็เพื่อประหยัดนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวจะใส่ให้ชมครับ เช่นเคยนะครับ การใส่ปุ๋ยของผมนะครับ ผมก็จะเริ่มจากหัวสปริงเกอร์นะครับ แล้วก็ใส่ไปวนรอบจนมาบรรจบกันนะครับ เราจะได้รู้นะครับว่าเริ่มตรงไหนจบที่ตรงไหนนะครับ มันจะได้ไม่ซ้ำกันนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเยอะจนเกินไปนะ แล้วก็ปลายทรงพุ่มนะครับ เผื่อออกมาด้านนอกเลยนะครับ ของผมนะครับ ต้นนี้ก็ประมาณสัก3กำมือนะครับ นี่ก็โรยไปเลยนะครับ บางๆนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าช่วง นี้นะครับต้นฤดูหนาวนะครับผมก็จะใส่ให้มันยาวขึ้นเห็นไหม กว้าง1ศอกนะครับแต่ยาวไปเป็น1วาเลยนะนี่นะครับ2นะครับ3นะครับ นี่พอดีนะครับ แค่นี้พอนะครับ3กำมือบางๆนะครับ แค่นี้พอนะครับเพราะถ้าท่านใส่เยอะเดี๋ยวจะเกิดอาการเค็มปุ๋ยได้นะเดี๋ยวไปชมต้นนู้นบ้างครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นคู่นะครับก็ไม่ได้ตั้งใจปลูกต้นคู่นะต้นนี้มันโดนไม้ล้มทับนะครับแล้วมันหักเยอะเลยนะแล้วก็เลยเอาต้นนู้นมาปลูกนะครับสุดท้ายมันก็โตแข่งกันนะครับไม่ได้ตั้งใจจะปลูกต้นคู่นะเช่นเดิมนะครับปลายทรงพุ่มออกด้านนอกนะครับ1กำมือนะครับกว้างประมาณ1ศอกนะครับยาวไปประมาณวาหนึ่งเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะ แต่ถ้าเป็นช่วงปกติเนี่ยก็แขนหนึ่งนะครับนี่1กำมือนะครับ2 3 3กำมือนิดๆนะต้นนี้มันเป็นต้นคู่นะครับ3กำมือครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปชมอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับใบกำลังเป็นใบเพสลาดนะครับมันอาจจะก้ำกึ่งกันเล็กน้อยนะอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับผมจะยึดส่วนมากเป็นหลักนะครับซึ่งส่วนมากของผมก็จะอยู่ในช่วงนี้นะใบเพสลาดนะครับนี่นะครับปลายทรงพุ่มนะครับ กว้าง1ศอกยาวไป1วาเลยนะครับ บางๆนะครับน้อยๆก็พอนะครับโรยไปครับ น้อยๆนะครับ เพราะผมใส่ทุก15วันอยู่แล้วนะครับใส่น้อยแต่บ่อยครั้งนะครับ3กำมือ ก็3กำมือไม่ถึง4นะครับ3กำมือนิดๆประมาณนี้นะครับ นี่ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับมันจะไม่ทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย เกิดอาการใบไหม้เค็มปุ๋ยนะอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับช่วงอาทิตย์หน้านะครับอุณหภูมิมันจะต่ำกว่า20องศาแล้วนะในพื้นที่ผมนะครับ19องศานะครับซึ่งรากทุเรียนมันจะกินน้ำกินอาหารได้น้อยลงนะครับท่านต้องทำความเข้าใจด้วยนะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องลดปุ๋ยลงด้วยนะครับถ้าท่านไม่ลดนะครับยังใส่ปุ๋ยมากอยู่เหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดอาการเค็มปุ๋ยนะครับแล้วมันก็จะมีอาการน็อคหนาวนั่นเองนะครับ โอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ